เกิดเหตุซุ่มยิงฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลที่อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะทำให้เจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บ2นายส่วนเหตุลอบวางระเบิดตามแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดชายแดนฝั่งทะเลอันดามันเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้วัตถุต้องสงสัยได้ครบทุกจุดแล้วตามคำให้การของผู้ต้องหาที่ถูกจับมาก่อนหน้านี้ ตำรวจประจำด่านท่าฉัตรชัยจังหวัดภูเก็ตเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจค้นรถยนต์และรถจักรยานยนต์ที่ใช้ด่านท่าฉัตรชัยเดินทางเข้าออกจังหวัดภูเก็ตโดยเฉพาะรถที่มาจากต่างจังหวัดและผู้ขับขี่ที่มีลักษณะท่าทางผิดสังเกตเจ้าหน้าที่จะตรวจค้นอย่างเข้มงวดมากขึ้นเพื่อป้องกันกลุ่มที่ไม่หวังดีนำวัตถุต้องสงสัยหรือวัตถุระเบิดเข้ามาก่อเหตุความรุนแรงในพื้นที่ หลังจากมีกลุ่มไม่หวังดีแอบนำวัตถุระเบิดและวัตถุต้องสงสัยลอบวางตามแหล่งท่องเที่ยวในพื้นที่3จังหวัดชายฝั่งทะเลอันดามันทั้งจังหวัดกระบี่พังงาและภูเก็ต และเจ้าหน้าที่สามารถเก็บกู้วัตถุระเบิดรวมถึงวัตถุต้องสงสัยได้ครบแล้วทั้ง3จังหวัดคือที่จังหวัดภูเก็ต6จุดจังหวัดกระบี่5จุดและจังหวัดพังงา2จุดตามคำรับสารภาพของผู้ต้องหาซึ่งจับกุมได้ก่อนหน้านี้ นายเฉลิมพงษ์แสงดีสสเขต2จังหวัดภูเก็ตและกรรมาธิการท่องเที่ยวยอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นส่งผลกระทบกับยอดจองของนักท่องเที่ยวในภูเก็ตจากเดิมมีนักท่องเที่ยวลดลงจากช่วง Green Season อยู่แล้ว อย่างไรก็ตามขอขอบคุณเจ้าหน้าที่และหน่วยงานต่างๆที่ร่วมกันแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนภายใต้ข้อจำกัดโดยเฉพาะเครื่องมือต่างๆ หลังจากนี้มองว่ารัฐควรให้ความสำคัญเรื่องความปลอดภัยในเมืองท่องเที่ยวซึ่งเป็นรายได้หลักของประเทศควรที่จะนำเทคโนโลยีมาปรับใช้
ศักยภาพวันนี้ก็ต้องขอเสริมในเรื่องของกล้อง CCTV นะครับกล้องจับใบหน้าหรือกล้อง AI นะครับและอุปกรณ์ในการตรวจค้นวัตถุต้องสงสัยเพิ่มเติมนะครับวันนี้เราก็เลยรู้ว่าอุปกรณ์บางอย่างนะครับของเรายังขาดตกบกพร่องอยู่ ก็ต้องขอเสริมในเรื่องของเครื่องสแกนที่ท่าฉัตรชัยนะครับแล้วกล้องสแกนใบหน้าตามแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆในจังหวัดภูเก็ตนะครับอันนี้ก็อยากจะให้เสริมแล้วก็เล็งเห็นถึงงบประมาณต่างๆที่จะต้องลงมาช่วยเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยวด้วยครับ
สำหรับที่จังหวัดนราธิวาสผู้ก่อเหตุคาดว่ามีไม่ต่ำกว่า10คนใช้ปืนสงครามและระเบิดไปป์บอมไปซุ่มยิงพร้อมกับขว้างใส่ยิงฐานปฏิบัติการชุดคุ้มครองตำบลเกียร์อำเภอสุขีรินจังหวัดนราธิวาสเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีการยิงตอบโต้จากเจ้าหน้าที่ในฐานปฏิบัติการประมาณ15นาที หลังจากเสียงปืนสงบมีเจ้าหน้าที่ถูกกระสุนปืนได้รับบาดเจ็บ2นายคืออาสาสมัครอำเภอแวฮัมรำแวสาเมาะและจ่าสิบเอกอภิสิทธิ์ศรีอนุรักษ์ทั้งสองนายถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลสุไหงโกลกแล้ว